พาคุณผู้ชมไปเที่ยวงาน Motor Expo กัน
ค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปที่บูธของ โตโยต้าครับในปีนี้ครับ โตโยต้าต้องการที่จะส่งต่อความสุขอย่างทั่วถึงครับภายใต้แคมเปญที่มีชื่อว่า Happy Together ครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถยนต์โตโยต้าทุกรุ่นนะครับหรือว่าจะเป็นการแนะนำเพื่อนๆก็ได้ครับก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับสิทธิ์เพื่อลุ้นรับรางวัลในงาน Motor Expo ด้วยครับ ไปที่บูธโตโยต้านะครับในงาน Motor Expo ครับมีสิทธิพิเศษที่โตโยต้านั้นส่งต่อความสุขอย่างทั่วถึงนะครับส่งต่อความสุขทั่วกัน Happy Together ครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถยนต์โตโยต้าทุกรุ่นหรือว่าแนะนำเพื่อนแนะนำคนรู้จักให้ซื้อรถยนต์โตโยต้าครับก็สามารถที่จะรับสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลรวม หนึ่งพัน รางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านบาทนะครับ ที่สำคัญที่บูธโตโยต้าเขายังมีบริการออกรถง่ายได้รถเร็วอนุมัติสินเชื่อด่วนภายในงานครับเพียงแค่ท่านมีเอกสารครบรู้ผลไวรับรถเร็วแน่นอนนะครับแถมยังมีดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยครับหรือถ้าหากว่าอยากจะทดลองขับรถรุ่นใหม่เขาก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นครับเรียกได้ว่าครบทุกแบบให้เลือกกันเลยทีเดียวนะครับแถมพิเศษมากไปกว่านั้นครับล่าสุดเขามีบริการที่ชื่อว่าคินโตะ บริการคินโตะนี้ฉลาดสุดๆครับคือไม่ต้องดาวถูกใจค่อยซื้อนี่เป็นอีกทางเลือกในการเป็นเจ้าของรถได้หนึ่งก็คือมีรถใช้ไม่ต้องวางเงินดาวครับสองถูกใจครบสัญญาสามารถผ่อนต่อเป็นเจ้าของได้เลยครับหรือว่าจะคืนรถเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่ก็ได้และสุดท้ายคือหมดกังวลเรื่องของราคาขายต่อแน่นอน
ค่ะ
นี่คือสิทธิพิเศษนี่คือโปรโมชั่นพิเศษและทางเลือกดีๆนะครับสำหรับใครที่สนใจโตโยต้าติดตามกันได้ครบจบที่เดียวขนาดนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเลือกซื้อรถใหม่นะครับทดลองขับหรือว่าจะเป็นบริการคินโตะมีหมดครับเพียงแค่คุณผู้ชมไปที่บูธของโตโยต้าครับในงาน Motor Expo ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับวันนี้ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ
โอ้โห ไม่ต้องวางเงินดาวน์นะครับ ถูกใจครบสัญญาผ่อนต่อได้ ไม่ถูกใจเปลี่ยนคันได้
อืม ใช่
ค่ะ
โอ้นะฮะ
ไปเลยนะโตโยต้านะ
ดีมากใช่
นี่ฮะหมดกังวลเรื่องการขายต่อด้วย
ครับ
ค่ะ